สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำผัดพริกแกงใส่หมูสับใส่หน่อไม้เปรี้ยวมาฝากกันครับหน่อไม้แบบนี้อร่อยมากนะครับเป็นแบบขวดๆที่เขาทำขายแบบว่าชาวบ้านทำกันเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเป็นหมูสับนะครับ ใช้ส่วนที่มีมันปนนะครับจะได้นุ่มหน่อไม้ครับเป็นหน่อไม้เปรี้ยวแบบที่เขาใส่ขวดที่ชาวบ้านทำขายครับพอดีโจ๊กได้มาจากรถพุ่มพวงนะครับเขาทำเองเลยอร่อยมากครับ ใบมะกรูดฉีกครับน้ำมันสำหรับผัด น้ำตาลเล็กน้อยครับ พริกหยวกหั่นแฉลบน้ำมันหอย น้ำปลาครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ พริกแกงเผ็ด ใบกะเพราครับผมส่วนผสมมีเท่านี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเราจะต้องต้มหน่อไม้กันก่อนเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยเวลาดองมาแล้วเนี่ยส่วนตัวโจ๊กจะต้มก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเราไม่รู้ว่าระหว่างที่ดองเนี่ยมันมีสารอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นออกซิเดนอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้มในน้ำเดือดนะครับ 5-8 นาทีโดยประมาณครับถ้ากลัวจะหมดเปรี้ยวก็ต้มในน้ำเดือดสักประมาณ5นาทีก็พอครับ หลังจากนั้นนะครับพอต้มครบเวลาแล้วเราก็นำไปเทเอาน้ำออกครับแล้วก็แยกไว้แต่หน่อไม้ครับ โจ๊กใช้ กระชอนในการเอาน้ำออกนะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ง่ายๆบ้านๆเนี่ยครับแบบนี้นะครับแล้วก็ผึ่งเอาไว้สักครู่หนึ่งก่อนครับเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ เราจะเริ่มผัดโดยการตั้งกระทะครับผมรอน้ำมันร้อนสักครู่หนึ่งก่อนนะครับวันนี้โจ๊กใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ ในส่วนของน้ำมันเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆถนัดใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ โจ๊กจะผัดพริกแกงเผ็ดด้วยไฟอ่อนๆนะครับจนพริกแกงเริ่มเหลืองหอมก่อนครับ ตอนผัดพริกแกงนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ไม่อร่อยครับผม พอเราผัดมาจนเริ่มเหลืองหอมแบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเตรียมหมูสับได้เลยครับโจ๊กจะใส่เนื้อหมูสับลงไปผัดกับพริกแกงครับผม ตรงนี้เร่งไฟได้เล็กน้อยนะครับเวลาผัดเนี่ยหมูจะได้สุกได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ไม่แห้งกังเกินไปครับการปรุงเมนูที่มีเนื้อสัตว์โดยเฉพาะหมูสับแบบนี้ครับเราควรใช้ไฟแรงครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟอ่อนค่อยๆผัดไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำที่อยู่ในเนื้อหมูเนี่ยมันจะออกมาเยอะเกินจะทำให้เนื้อหมูมันไม่ฉ่ำไม่น่าทานครับ นี่นะครับ สังเกตว่าโจ๊กจะผัดด้วยไฟแรงๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้พอเริ่มสุกนะครับหมูเริ่มสุกแล้วบางส่วนโจ๊กก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับแล้วก็ผัดอีกสักครู่หนึ่งครับ ให้มีกลิ่นหอมครับ ตัวใบมะกรูดจะไปช่วยดับคาวของเนื้อใช้ได้ทั้งเนื้อวัวเนื้อสัตว์เนื้อไก่เนื้อหมูได้หมดนะครับ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ดองที่เราต้มไว้ในขั้นตอนก่อนหน้านี้ลงไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับโจ๊กก็จะผัดเนื้อหมูเครื่องแกงหน่อไม้แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างมันเข้ากันดีครับ แล้วก็เนื้อหมูสุกแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันแล้วครับ เริ่มจากอันดับแรกจะเป็นน้ำมันหอยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยตัดรสชาติครับ เสร็จแล้วก็เหยาะน้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ หลังจากนั้นก็เร่งไฟแรงเลยครับ เราจะผัดด้วยไฟแรงๆในขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ ผัดจนกว่าเครื่องปรุงทุกอย่างจะเข้ากันดีครับ ถ้าใครชอบรสชาติอื่นๆ นอกจากอัตราส่วนที่โจจะบอกนะหน้าล่างนะครับ สามารถปรับรสเพิ่มได้ครับ ลองชิมดูครับ เสร็จแล้วก็โรยด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบครับ เป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็พริกหยวกครับ เราจะผัดจนพริก2อย่างนี้นะครับ เริ่มสุกก่อนครับ นี่นะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็โรยใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ใบกะเพราเนี่ยโจ๊กจะใส่ยอดลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าโจ๊กปลูกเอง ใบจะค่อนข้างเล็กแต่ยอดจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ฉุนแรงมากครับ จากนั้นก็ใช้ไฟแรงผัดจนกว่าใบกะเพราจะสุกครับ เมนูนี้เราควรผัดไฟแรงเพื่อให้ใบกะเพรามีกลิ่นหอม แล้วก็ต้องผัดให้ทุกอย่างสุกดีนะครับ มันจะสามารถเก็บได้นานเนื่องจากเป็นหน่อไม้ดองเนี่ย ถ้าส่วนผสมบางอย่างมันไม่สุกเนี่ย มันจะทำให้เมนูเสียและบูดได้ง่ายครับ นี่นะครับ พอทุกอย่างสุกแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดพริกแกงหน่อไม้ดองใส่หมูสับเป็นหน่อไม้ส้มนะครับบางคนเขาก็เรียกว่าหน่อไม้เปรี้ยวนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าแต่ละพื้นที่เรียกแบบไหน แต่มันคือหน่อไม้ที่ดองมาครับ อันนี้เขาจะหั่นเป็นเส้นๆนะ ทานง่ายมากๆเลยครับ อัตราส่วนเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ด้านล่างครับ วิธีทำก็ตามวิดีโอนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำครับผม ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับ หรือใครมีวิธีเคล็ดลับอะไรอยากแนะนำในวิดีโอนี้ก็สามารถแนะนำกันได้ครับโจ๊กพร้อมเปิดรับฟังความคิดเห็นทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีเมนูการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆ วันนี้โจ๊กต้องไปแล้ว ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับ